สวัสดีครับ อีสานบ้านเฮาพาพี่พาน้องมาเบิงเทียนแกะสลักขนาดกลางของวัดสุทัศน์วนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในงานแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ของจังหวัดอุบลราชธานี ขนาดความกว้างของรถต้นเทียน 2 เมตร 50 เซนติเมตร ความยาวของรถต้นเทียน 10 เมตร ความสูงจากพื้นถึงยอด 5 เมตร 50 เซนติเมตร ความสูงของต้นเทียน 2 เมตร 40 เซนติเมตร ต้นเทียนมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 เซนติเมตรครับพี่น้อง ด้านหน้าของรถต้นเทียนจะแกะสลักเป็นรูปพญาหงส์ มีองค์พระพรหมประทับอยู่ด้านหลังพญาหงส์ ทรงถือคัมภีร์ น้ำเต้า คทา หอยสังข์ ดอกบัว และรูปประคำเรียกว่ากลอน ตัวฐานของต้นเทียนได้จัดทำเป็นราชรถตอนเนมิราช เมื่อครั้งเสวยชาติเป็นพระเจ้าเนมิราช ส่วนลำต้นได้สื่อถึงเรื่องราวพระเนมิราชได้อบรมให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน รักษาศีลอย่างเคร่งครัด โดยใช้เส้นลายกนกก้านขด ด้านหลังของรถต้นเทียนเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ ตอนพระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ องค์ประกอบเป็นรูปกินรีเหล่าพญานาค เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาครับพี่น้อง